Hello Hello สวัสดีค่ะ ทักทาย ทักทายยามดึกจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้ไลฟ์ที่บ้านเลยนะคะ ยามดึกที่ซูริกซูริก มา move กันก่อนเร็ว เดี๋ยวครูโชขอใส่ไมค์ก่อนนะคะ ได้ยินกันไหมเอ่ย Say my name เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวครูโชขอแชร์ก่อน ใครเข้ามาทักทายกันหน่อยเร็ว Say my name. If you love me, let me hear you. เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ สักครู่นะ สักครู่หนึ่งมันยังไม่เด้งขึ้น เดี๋ยวครูโชขอแชร์ รอเพื่อนๆหน่อย รอเพื่อนๆหน่อย ตอนนี้ยามดึก 3 ทุ่มครึ่งครูโชมา ไม่นานนะ มาแป๊บเดียว ไม่ดึกมาก ไม่ดึกมาก move กันก่อนแล้ว เดี๋ยวครูโชขอแชร์ก่อนนะคะ ตอนนี้ไลฟ์ตอนนี้ครูน็อตกำลังไลฟ์อยู่เพื่อนๆไปอยู่ที่หน้าไลฟ์ครูน็อตนะคะ
If you love me, let me hear you. Say my name, say my name. I am dying to believe you. I feel alone in your arms.
โอเค วันนี้มาในหัวข้ออะไรเอ่ย
Say my name. If you love me, let me hear you.
เอาเพลงอะไรดี เอาเพลง ใครเข้ามาเป็นคนแรกเอ่ย
Crazy.
ใครเข้ามาทักทายเป็นคนแรก
So let's be crazy. The contact, impact.
เข้ามาทักทายกันหน่อยเร็ว
Our breath getting
เดี๋ยวครูโชขอแชร์ก่อนนะคะ
deeper lately. I like that, baby.
เพลงนี้แล้วกัน วันนี้มาในหัวข้ออะไรครูโชจะไลฟ์ในหัวข้อวิธีเช็คความคิดตัวเองนะคะ วิธีเช็คความคิดตัวเองว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช่หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะ เดี๋ยวครูโชขอปรับกล้องนิดนึง เหมือนมันจะเอียงๆ เพราะว่าวางเอียงๆ
No me duele decirte que I'm so done with
ใครเข้ามาทักทายกันหน่อยเร็ว รอเพื่อนๆก่อน ช่วงนี้ไม่ค่อยเด้งขึ้นนะ ตอนนี้ไลฟ์ชนกันมากสาวๆเซ็กซี่ไลฟ์ชนกันเป็น ชั่วโมงละ 2-3 คนเลย รอเพื่อนๆก่อนนะคะ วันนี้มาไม่หนักมากไม่หนักมาก ว้าวว้าวว้าวคัวเดลจากอิตาลีมาเป็นคนแรกเลยนะคะมาคอมเมนต์เป็นคนแรกเลยว้าวว้าวสวยมากนะคะขอบคุณมากๆเลย โอเค นางฟ้ามาอีกแล้วใช่ไหม นางฟ้าอะไรสวยอย่างนี้ มายกย้ายกันก่อนที่จะเข้าไลฟ์นะคะช่วงรอเพื่อนๆด้วยนะ วันนี้ครูโชมาแบบว่า <laughs> ไม่รู้ อยากออกก็ออกนะ แล้วก็หาหัวข้อหาข้อคิดดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วย วันนี้มาแบบโยกย้ายธรรมดานะคะโยกย้ายธรรมดา ไม่แรงมากเท่าไหร่ เดี๋ยวครูโชขอแชร์ไปแล้วนะแชร์ไปแล้วเดี๋ยวแชร์อีกรอบหนึ่ง
Your time on what they're saying. A gente veio have fun.
โอเค
E así es como yo muevo la cadera.
ตอนนี้ไลฟ์ชนกับคุณนศ ใครมี2เครื่องเปิดดู2เครื่องนะคะ วันนี้ครูโชมาไลฟ์ในหัวข้อของวิธีการเช็คความคิดตัวเองนะเดี๋ยวครูโชจะไม่รอนานเนาะเดี๋ยวครูโชไลฟ์เลยแล้วกัน ไม่ใช่เดี๋ยวครูโชไลฟ์เดี๋ยวครูโชพูดเลยแล้วกันจบเพลงแล้ว โอเค จบเพลงแล้วเราไปกันเลยเดี๋ยวครูโชไลฟ์เก็บไว้แล้วใครมาดูย้อนหลังนะคะใครมาดูย้อนหลังเข้ามาดูได้เลยแชร์เก็บไว้ แชร์เก็บไว้มาดูย้อนหลังนะ วันนี้ทำไมครูโชเอาหัวข้อนี้มาพูดหัวข้อเรื่องของความคิดนะ ครูโชรู้ว่าหลายคน อยากให้ตรงกล้องหน่อยครูโชรู้ว่าหลายคนกำลังคิดอะไรอยู่มีความคิดอยู่ในสมอง แต่ไม่แน่ใจ ว่าไอ้ที่เราคิดอยู่เนี่ย มันใช่หรือเปล่าไอ้ที่เราคิดอยู่เนี่ยมันใช่ที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่าวันนี้ครูโชจะมีมาให้ข้อคิดดีๆว่าคุณจะต้อง ใช้วิธีไหนในการเอามาเปรียบเทียบเอามา ไต่ตองเอามาคำนวณว่าเฮ้ยมันจะต้อง มันใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า อันนี้ครูโชอยากจะบอกก่อนนะว่า เวลาคุณคิดอะไรแล้วคุณจะลงมือทำอะไรอ่ะ คุณคิด เยอะไหม ครูโชรู้ว่ามีหลายคนมากที่คิดไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ลงมือทำสักที คิดแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงมือทำสักทีครูโชก็เป็น ไม่ใช่ว่าครูโชออกมาพูดแล้วครูโชจะไม่เป็นนะคะครูโชก็เป็นในบางครั้งบางอย่าง แต่ครูโชจะมีเทคนิคว่าจะเช็คยังไง วิธีการเช็คนะคะ วิธีการเช็คความคิดของคุณเองอะว่ามันใช่หรือเปล่า คุณลองคิดดูนะ ถ้าคุณอยากจะทำอะไรสักอย่าง ถ้าคุณอยากจะทำอะไรสักอย่าง คิดแล้ว ว่าจะทำ คิดแล้วว่าจะทำ แล้วมันมีอะไรสอดแทรก มันมีอะไรเข้ามาให้เราได้ทำอย่างอื่น แล้วสิ่งนั้นน่ะที่คุณอยากทำแล้วคุณคิดไว้ คุณกลับมาคิดอีกแล้ว เมื่อเวลาคุณทำอะไรที่มันน่าสนใจกว่านะ ที่มันน่าสนใจน่าตื่นเต้นกว่า คุณไปทำสิ่งนั้นแล้ว แล้วคุณก็ยังกลับมาคิด เรื่องเดิม สิ่งเดิม ที่คุณเคยคิดแล้วอยากจะทำ คุณกลับมาคิดมันอีก คิดมันอีก แต่ยังไม่ได้ลงมือทำสักที ถ้าคุณไม่เลิก ถ้าหัวสมองคุณไม่ได้เลิกที่จะคิดเรื่องนั้น นั่นมันหมายถึงว่าสิ่งที่คุณคิด แล้วคุณคิดซ้ำๆวนไป แต่ยังไม่ได้ทำ นั่นคือมันใช่ นั่นคือมันสิ่งที่คุณต้องการ เป็นสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำ แต่ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ มันทำให้ไม่ได้ลงมือทำ ให้คุณเช็คว่า เวลาที่คุณหยุดคิดหรือว่าหยุดทำอะไรไป แล้วคุณไม่ได้โหยหามันอีก ย้ำนะคะ ถ้าคุณหยุดทำอะไรไป หรือว่าหยุดคิดเรื่องอะไรก็ตาม แล้วคุณไม่ได้โหยหามัน คุณไม่ได้กลับมาคิดมัน ไม่ได้อยากกลับมาทำมันอีก นั่นคือไม่ใช่ ครูโชจะยกตัวอย่างให้ ครูโชจะยกตัวอย่างให้สำหรับคนที่ยกตัวอย่างง่ายๆของครูโชแล้วกันว่าเมื่อก่อนครูโชเคยออกมาหน้ากล้องเนาะเมื่อปีที่แล้ว2ปีที่แล้วที่มันเป็นช่วงที่เราเริ่มต้น พอออกมาหน้ากล้องออกมาสอนออกมาไลฟ์ออกมาให้ความรู้ดีๆกับผู้คนเนี่ย แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เราหยุดไป มันมีช่วงหนึ่งที่เราหยุดไป ถ้าใครหยุดไปแล้วไม่ได้โหยหา ไม่ได้อยากจะออกมาหน้ากล้อง ไม่ได้อยากจะอยู่บนโลกออนไลน์ ไม่ได้อยากออกมาสอน คุณลืมสิ่งนั้นไปเลย โดยที่คุณใช้ชีวิต ประจำวันมันมีความสุขดี และคุณไม่ได้หวนคิดมาเลยว่า คุณอยากแบ่งปัน คุณอยากออกหน้ากล้อง คุณอยากมีชื่อเสียงบนโลกออนไลน์ ถ้าคุณไม่หวนคิด อยู่ในสมองคุณ อันนั้นแปลว่าคุณไม่ต้องการแหละ ไม่ใช่ มันยังไม่ใช่สำหรับคุณ คุณไม่ต้องการมันแหละ แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณหยุดมันไป หยุดทำ หยุดออกมาหน้ากล้อง แล้วคุณโหยหามัน เฮ้ย ฉันอยากออกอะ ฉันอยากออกมาแบ่งปัน ฉันอยากออกมาเป็นแสงสว่าง ฉันอยากออกมาทำอะไรบนโลกออนไลน์ ให้คนเขาได้จดจำ ให้คนเขาได้ ให้เราได้เพิ่มมูลค่าให้กับหลายๆคน ถ้าคุณยังโหยอยู่ ถ้าคุณยังโหยหาและคิดซ้ำๆอยู่ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดและจะลงมือทำมันใช่ ให้ทำต่อไป ให้ทำต่อไปนะคะ ถ้าคุณหยุดแล้ว แล้วมันโหยหา แล้วมันรู้สึกว่าฉันอยากออกอะ แต่มันด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ที่มันมาปิดกั้น มาทำให้คุณหยุดไป เสียงรอบข้างทั้งหลาย จงทำมันต่อไปค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณรู้ไหม เดี๋ยวครูโชจะเอานิยามอันนี้ให้นะว่า ถ้า หัวสมอง ถ้าความคิด เอาแบบนี้แล้วกัน ถ้าความคิดของคุณ มันไม่เลิกที่จะคิดสิ่งนั้นน่ะ อย่าหยุดที่จะลงมือทำมัน อันนี้ครูโชสรุปให้เป็นนิยาม สั้นๆให้เลยนะ ใครที่เข้ามาดูย้อนหลัง เพราะวันนี้ครูโชมาดึกนะ อาจจะมีคนเข้ามาดูน้อย แต่ครูโชไม่ซีเรียส คนที่เข้ามาดูทีหลัง จะได้ประโยชน์กับคลิปนี้ กับไลฟ์นี้มาก เพราะว่า ไม่ว่าจะกี่คนเข้ามาดูครูโชก็ให้เต็มที่เหมือนกับที่มีคนเข้ามาดูเยอะเหมือนกันนะคะ ครูโชอยากจะบอกซ้ำย้ำให้ เอาไปใช้ได้เลยนะ ถ้า ความคิด ของคุณ ถ้าความคิดของคุณ มันไม่หยุดคิด ถ้าความคิดของคุณมันไม่หยุดคิด อย่าหยุดที่จะทำมัน เพราะไม่งั้นคุณก็จะวนเวียนอยู่กับความคิดนั้นคิดแล้วแต่ไม่ได้ทำคุณก็ต้องกลับมาคิดอีก ฉันยังไม่ได้ทำคิดแล้วยังไม่ได้ทำก็ต้องกลับมาอีก ยังไงมันต้องทำถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบเนี้ยคิดวนไปวนมาแต่จะทำยังไม่ได้ทำก็กลับมาคิดอีกเหมือน return เหมือนกอหนังหลายๆรอบ ซ้ำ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 กันอีก ให้สังเกตเลยสัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่ว่า มันใช่ สิ่งที่คุณคิดอะมันใช่แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆให้ลงมือทำ ถ้าคุณยังไม่หยุดที่จะคิดมัน อย่าหยุดที่จะลงมือทำมันนะคะครูโชฝากไว้เท่านี้นะวันนี้ครูโชมาแบบว่า ขนตามาเป็นแผงเลยนะคะแต่แต่งหน้าไม่ค่อยได้จัดเท่าไหร่แต่ขนตามาเป็นแผงเลยเพราะว่า ก็ลองเปลี่ยนขนตาหลายๆรูปแบบไปวันนี้ขนตาจะแบบ จะสะพรั่งมากเลยนะ <laughs> อาจจะเหมาะกับชุดอาจจะเหมาะกับชุดได้ไม่รู้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะคะใครอยู่ตรงนี้ confirm ได้นะไม่รู้ได้ยินเสียงครูโชหรือเปล่าครูโชเปิดไมค์ถูกไหม ถามใจตัวให้แน่ชัดขอบคุณครูอเดลมากค่ะที่เข้ามากดหัวใจให้รัวๆสลับแสดงว่าตอนนี้สลับเครื่องดูครูน็อตอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้ไลฟ์ชนกับครูน็อตอยู่ ถามใจตัวเองให้แน่ชัดใช่ค่ะเมื่อวานครูโชไลฟ์ไปในเรื่องของความชัดเจน ตาสวยมากค่ะขอบคุณครูอเดลมากๆนะคะ เมื่อวานไลฟ์ไปในเรื่องของ ความชัดเจนกับตัวเองนะคะแต่วันนี้ครูโช มาให้วิธีเช็คความคิดของตัวเองว่ามันใช่หรือเปล่าชัดค่ะเสียงชัดขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันเนี้ยครูโชให้ไปแล้วคุณลองเอาไปทำดูครูโชรู้ว่าหลายคนเป็นแบบนี้ เป็นแบบที่ครูโชเคยเป็น คือคิดแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงมือทำแต่ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ย เราลงมือทำไปมันจะดีไหม มันจะโอเคไหม มันจะใช่ที่ฉันต้องการไหม วิธีเช็คก็คือเนี่ยถ้าคุณคิดซ้ำๆวนไปซ้ำๆแต่ยังไม่ลงมือทำแล้วมัน ไม่หลุดออกจากความคิดคุณ คุณยังโหยหามันอยู่ คุณต้องทำมัน ไม่วันไหนก็วันหนึ่งคุณก็ต้องทำมัน นะคะ ถ้าคุณ ไม่โหยหามันแล้วปล่อยไปได้เลย นะคะถ้า หยุดคิดไม่ได้อย่าหยุดที่จะทำมัน ครูโชฝากไว้เท่านี้นะขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูตอนนี้แล้วก็เข้ามาดูย้อนหลังนะก็ใครที่เข้ามาย้อนหลังฝากแชร์ด้วยนะคะอันนี้มันจะเป็นประโยชน์มากเลยสำหรับทุกคนที่อยู่ในต่างประเทศอยู่ในประเทศไทยคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองคนที่กำลังสับสนคนที่กำลังคิดว่า ฉันจะเชื่อความคิดฉันดีไหม นะคะ อันนี้ฝากไว้ครูโชขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ บ๊ายบาย